ค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องคริสตจักรที่แท้จริงของพระเจ้าทำไมต้องมีแค่หนึ่งคริสตจักรนะคะ ก็ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเริ่ม คุยกันถึงเรื่องของพระเจ้าและใช้พระวจนะคำของพระองค์นี้เราก็อยากจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราแล้วก็นำพา การแบ่งปันครั้งนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ได้พูดอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขอให้เราได้อธิษฐานร่วมกัน ขณะนี้เราจะไม่ได้คุกเข่าแต่ก็ จะถอดรองเท้านะคะในการอธิษฐาน ว่าเราจะให้ทุกๆคนได้อยู่กับธรรมชาติในเช้าวันนี้นะคะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นการ อัดโดยที่ไม่ได้ซ้อมอะไรมาก่อนนะคะก็อยากจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงนำจริงๆงั้นขอร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สถิตบนสวรรค์ เราขอขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่พระองค์ยังให้เรามีชีวิตอยู่และยังมีลมหายใจอยู่ วันนี้ข้าพระองค์ก็กำลังจะมาแบ่งปันข่าวสารที่ทูตสวรรค์ของพระองค์ได้ให้กับกลุ่มของพวกเราให้กับข้าพระองค์เพื่อที่จะมา ให้ความจริง เกี่ยวกับเรื่องทำไมคริสตจักรของพระองค์นั้นกระจัดกระจายไปและอยากจะให้ทุกๆคนเข้ามาอยู่ใต้ร่มเงาของพระเยซูคริสต์เจ้าการทรงนำของพระเยซูคริสต์เจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ จะนำเราขอให้พระองค์ทรงนำเราทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แห่งหนใดให้รู้จักความจริงแล้วก็รู้จักพระวจนะคำของพระองค์ว่าพระองค์ทรงนำ เราประชาชนของพระองค์เช่นไรให้กลับมาอยู่ด้วยกัน เนื่องในความผิดบาปของเราที่เราได้กระจัดกระจายกันไปทั่วโลกนี้ก็ขอให้พระองค์ทรงให้ความรักความเมตตาของพระองค์นั้นนำเรากลับมาสู่ การทรงนำของพระองค์ด้วยกันในวาระสุดท้ายด้วยเพื่อที่การงานของพระองค์จะสำเร็จและก็ผู้ชอบธรรมของพระองค์จะได้เตรียมตัวเพื่อที่จะต้อนรับการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์เจ้าในวาระสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน โอเคค่ะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะขยับเขยื้อนแถวๆที่เรา มาเพื่อที่จะเตรียมตัวต้อนรับพระเยซูนะคะคือเราไม่สามารถที่จะรู้ว่าพระเยซูจะมาเมื่อไหร่แต่ว่า ตอนนี้ที่ทูตสวรรค์มา รวบรวมประชาชาติของพระองค์แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทำงานให้กับทุกๆคนทั่วโลกนะคะที่ซื่อสัตย์ต่อพระวจนะคำพระองค์นั้น ตอนนี้ก็ถึงเวลานะคะที่เราจะต้อง มาประกาศว่า ทำไมเราจะต้องกลับมาอยู่ร่วมกันทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ตอนนี้ที่ มีไวรัสโคโรนาระบาดทำให้เราไม่สามารถที่จะมาอยู่ร่วมกันทางด้านเนื้อหนังได้แต่จริงๆแล้วพระเจ้าอยากจะให้เราอยู่ร่วมกันทางด้านจิตวิญญาณเพราะว่าพระองค์เป็นพระวิญญาณที่จะรวบรวมเราทุกคนได้นะคะให้เรามีความคิดเดียวกันกระทำสิ่งเดียวกันแล้วก็ มีความรักต่อกันและกันไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ก่อนอื่นนะคะจะมาอ่าน 1 โครินธ์ 3 ข้อ 3 ที่บอกว่าทำไมเราถึงได้แตกแยกกันนะคะ ด้วยว่าท่านยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะว่าเมื่อท่านยังอิจฉากัน โต้เถียงกันและแตกแยกกัน ท่านไม่ได้อยู่ฝ่ายเนื้อหนังหรือ และไม่ได้ดำเนินตามมนุษย์สามัญดอกหรือนะคะ สาเหตุที่หลายๆคริสตจักรแตกตัวออกมาก็เพราะการที่ ไม่เห็นพร้องต้องใจกันก็เลยทำให้มีการแตกแยกออกมา จนถึงทุกวันนี้มีนิกายหลายนิกายที่อ้างตัวว่าเป็นคริสตจักรของพระองค์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่นั้นนะคะ การเกิดศาสนาใหม่ ในยุคก่อนก็มาจากสิ่งเดียวกันค่ะ ที่บางคนก็ตั้งศาสนาใหม่หรือว่าแยกตัวออกมาเพราะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดหรือว่าเชื่อนั้นนะเป็นความจริง แต่ทุกอย่างเราจะต้องมา อ้างอิงถือพระคัมถึงที่พระเจ้าพูดในพระคัมภีร์นะคะว่าพระเจ้า เป็นพระผู้สร้างโลก และจริงๆศาสนานั้นนะก็คือเป็นของพระองค์ค่ะ คือพระเจ้าก็มีองค์เดียวนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนฉากแป๊บนึงนะคะ อยากจะให้เห็นธรรมชาติที่เราอยู่นะคะ เพราะทุกคนในวาระสุดท้ายก็คงต้องกลับมาอยู่ใกล้ๆธรรมชาติเหมือนกันค่ะ เรามาดูนั่นนะคะ ว่าในยูดาส 1:18-19 เขียนว่ายังไง บอกว่าคือว่าพวกอัครสาวกนั้นได้บอกท่านทั้งหลายว่าในสมัยสุดท้ายจะมีคนเยาะเย้ยบังเกิดขึ้น เขาเป็นคนที่ดำเนินตามตัณหาอันชั่วของตัว คนเหล่านี้คือคนที่แยกตัวออกมาและประพฤติตัวตามโลกีวิสัย และปราศจากพระวิญญาณ ยูดาส 1:18-19 พี่น้องถ้ามีเวลานะคะให้ไปอ่านแล้วก็ลอง คิดนะคะ แล้วก็ อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้เพราะว่าเป็นจริงนะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าเราอยากจะพูดความจริงนะคะ ก็จะมีคนเยาะเย้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ ทุกคนก็บอกว่ามีความรู้ทางด้านศาสนาของตัวเองดีดำเนินตามตัณหาความชั่วของตัวคือไม่อยากจะทำตามพระเจ้าแต่อยากทำตามตัว ทำตามใจตัวเองแล้วบอกว่าอันนั้นแหละเขามีพระเจ้าอยู่ในใจ ดังนั้นคนเหล่านี้คือคนที่แยกตัวออกมาและประพฤติตามโลกีวิสัยและปราศจากพระวิญญาณ ไม่ใช่คนที่ไปทำตามโลกแค่นั้นนะคะ แต่ว่าแม้กระทั่ง คนที่เป็นผู้นำทางศาสนา บางทีผลประโยชน์ที่เขาได้เขาก็จะทำตาม ความคิดความนึกคิดของเขา แต่ไม่อ้างอิงพระคัมภีร์แล้วก็ไม่รักษาพระบัญญัติของพระองค์นะคะ ดังนั้นเราต้องระวังเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นด้วย ตัดก่อนได้ไหม ค่ะ แล้วพี่น้องคะถ้าพี่น้องเป็นชาวคริสเตียนนะคะหรือว่าเป็น ศาสนาไหนก็ตามนะคะถ้าเราได้ยินว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ มานำข่าวประเสริฐมาให้เราเพื่อที่ว่าจะให้เรานั้นเตรียมพร้อมเพื่อที่ว่าเราจะสามารถที่จะ พร้อมเมื่อวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาและทำลายโลกนี้นะคะ พี่น้องก็จะ มีความปิติยินดีหรือเปล่าคะหรือว่าในใจพี่น้องจะเกิดความโกรธเคืองขึ้นมาทันทีความขุ่นเคืองแล้วก็จะคิดในแง่ร้ายนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องสำรวจจิตใจตัวเองนะคะว่าพระเจ้าจริงๆพระเจ้าอยากให้เราเป็นเช่นไรเรามาอ่านดูนะคะ ในเอเฟซัสนะคะเอเฟซัสบทที่4ข้อ1ถึง6นะคะเอเฟซัส4ข้อ1ถึง6บอกว่าเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าผู้ถูกจองจำเพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอวิงวอนท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับที่ท่านทั้งหลายถูกเรียกแล้วนั้น คือจงมีใจถ่อม ถ่อมลงทุกอย่างและใจอ่อนสุภาพอดกลั้นไว้นานและอดทนต่อกันและกันด้วยความรัก จงเพียรพยายามเอาสันติสุขผูกมัด ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพระวิญญาณ มีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียวเหมือนมีความหวังใจอันเดียวที่ เนื่องในการที่ทรงเรียกท่าน มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวความเชื่อเดียวบัพติศมาเดียว พระเจ้าองค์ผู้เดียว ขอโทษนะคะพระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของคนทั้งปวงผู้ทรงอยู่เหนือคนทั้งปวงและ ทั่วคนทั้งปวง และในท่านทั้งปวง นะคะ ถ้าเราไม่เคยศึกษาพระคัมภีร์นะคะเราก็อาจจะไม่เข้าใจ ลึกถึงความหมายของพระคัมภีร์เหล่านี้ก็ขอให้ไปอ่านพระคัมภีร์นะคะเอเฟซัสบทที่4ข้อ1ถึง6ให้อ่านแล้วก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจเราแล้วก็นำให้เรานั้นสามารถที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีมาจากสวรรค์นะคะแต่สิ่งที่ไม่ดีนั้น ที่ทำให้เราเกิดความเกลียดชังกันนั้นคือเป็นของซาตานดังนั้นพระเจ้าบอกว่าถ้าเรามีความรักซึ่งกันและกันนะคะเราก็น่าจะยอมรับในสิ่งเดียวกันได้ดังนั้นเมื่อทูตสวรรค์มากล่าวเนี่ยถ้าใครบอกว่าไม่ใช่ทูตสวรรค์แล้วก็มีความเกลียดชังขึ้นมาในใจเนี่ยเราก็ให้สำรวจจิตใจตัวเรานะคะว่าสิ่งนั้นนะคือการเป็นการดลบันดาลใจจากผีมารซาตานที่จะพยายามให้เรานั้นแตกแยกไม่เป็นหนึ่งเดียวภายใต้การทรงนำของพระองค์นะคะ ดังนั้นเราก็มาดูนะคะว่า พระเจ้าได้พูดอะไรอีกเกี่ยวกับเรื่องการแตกแยกของคริสตจักรของพระองค์รวมไปถึง การเวลาที่ผ่านมาที่เกิดศาสนาหลายศาสนาขึ้นมานะคะแล้วก็ทำให้มีหลายศาสนาแต่ในยุคสุดท้ายนี้ทุกคนก็บอกว่าทุกศาสนามีพระเจ้าเป็นก็คือมีพระเจ้าและพระเจ้านั้นก็คือองค์เดียวกัน แต่นั้นก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็เป็นการหลอกล่อของซาตานให้เราไม่มาหาพระเจ้าที่แท้จริง การที่เราจะหาพระเจ้าที่แท้จริงได้ก็คือต้องมารู้ว่าพระเจ้าพูดว่าอะไรนะคะ และให้ศาสดาพยากรณ์เขาเขียนให้อะไรให้เรา ก็เหมือนกับจดหมายที่พ่อที่ทิ้งไว้ให้ลูกได้รู้ว่าพ่อได้เขียนไว้ว่าอย่างไงนะคะ ลองมาอ่านดูนะคะ ตามมาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะอ่านพระคัมภีร์ที่ต่อเนื่องนั้นก็อยากจะให้พี่น้องได้เห็นว่าการอยู่กับธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะคะ แต่ว่า ถ้าเราปลีกตัวไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์หรือว่าอธิษฐานต่อพระองค์เนี่ย เราจะสามารถที่จะ คือได้อยู่กับพระองค์มาก แต่ถ้าเราอยู่ในที่ที่ เหมือนกับว่าอยู่ในเมืองที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ พระเจ้าบอกว่าก็อาจจะมีความว้าวุ่นใจ ดังนั้นหาสิ่ง รอบข้างที่เป็นธรรมชาตินะคะ เวลาที่เราอยากจะอธิษฐานแล้วก็ให้พระเจ้านั้นได้สำแดงให้เราเห็นถึงว่าพระเจ้าก็คือพระเจ้าสร้างธรรมชาติ และธรรมชาติก็จะเป็นเหมือนกับโรงเรียนที่พระเจ้าสามารถสอนให้เรารู้ในสิ่งต่างๆได้ และจิตใจเราก็จะสงบสุขนะคะ นั้น พระคัมภีร์ไม่ได้โจมตีนะคะ แต่เป็นการเตือนของพระเจ้า แล้วก็เป็นการทรงนำว่าทางไหนคือทางที่ถูกของพระองค์ เรามาดู1โครินธ์ บทที่8ข้อ5ข้อ6นะคะ ที่เราว่าทำไมเดี๋ยวนี้ถึงมีหลายศาสนาแล้วก็มีหลายนิกายของคริสตจักรของพระองค์1โครินธ์บทที่8ข้อ5และข้อ6บอกว่าถึงแม้จะมีสิ่งต่างๆในสวรรค์และในแผ่นดินโลกที่เขาเรียกว่าพระ ก็เป็นเหมือนมีพระมากและเจ้ามาก แต่ว่าสำหรับพวกเรานั้นมีพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดาและสิ่งสารพัดทั้งปวงบังเกิดขึ้นจากพระองค์ และเราอยู่ในพระองค์และเรามีพระเยซูคริสต์ เจ้าองค์เดียว เรามีพระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียว และสิ่งสารพัดก็เกิดขึ้นโดยพระองค์ และเราก็เป็นมาโดยพระองค์ ค่ะ เราไม่สามารถที่จะกำหนดวันเกิดและวันตายของเราได้ เพราะว่าเป็นของพระองค์นะคะ พระองค์ประทานลมปราณให้เรา ดังนั้น ก่อนที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป เราก็ควรจะเตรียมตัวพร้อมนะคะ เพราะว่าถึงเราจะไม่อยู่จนกว่าพระคริสต์จะเสด็จกลับมา แต่การกระทำของเรานั้นจะต้องถูกการพิพากษา และการพิพากษานั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรในช่วงชีวิตนี้นะคะ ดังนั้นเราควรจะรู้จักพระเจ้าแล้วก็ทำดีในสายพระเนตรของพระองค์ ไม่ใช่ว่าทำดีตามขนบธรรมเนียมของมนุษย์ หรือว่าในสายตามนุษย์ เราไปดูอีกนะคะว่าการที่พระเจ้าจะรวบรวมเราเป็นคริสตจักรอันหนึ่งเดียวนั่นน่ะเป็นเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าการแตกแยกแล้วมันเกิดมาจากอะไร และทำไมพระเจ้าถึงเขียนให้ศาสดาพยากรณ์หลายๆคนเขียนสิ่งต่างๆเหล่านี้ เรามาดูของยอห์นนะคะ ยอห์นบทที่17 2-3 เขียนไว้ว่า ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 2 ถึงข้อ 3 นะคะ เขียนว่าดังที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้พระบุตรมีอำนาจเหนือเนื้อหนังทั้งสิ้น เพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์แก่คนทั้งปวง ที่พระองค์ทรงมอบแก่พระบุตรนั้น และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์ คือที่เขารู้จักพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว และรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา เราผู้เป็นคริสเตียนนะคะ เราก็ถือว่าเราก็มีพระเยซูคริสต์เหมือนกัน และเราก็เชื่อพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วรายละเอียดของแต่ละคริสตจักรมันก็ต่างกัน อันนี้แหละค่ะคือการแตกแยกที่ซาตานทำให้เราคิดว่าเราไม่ต้องคิดเหมือนกันในแง่มุมมองอื่น ขอให้เราแค่คิดว่าเราเชื่อพระเยซูมาตายเผื่อเรา แค่นั้นเราก็จะรอด อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดๆนะคะ เพราะว่าการกระทำของเรานี่มาจากความเชื่อ ดังนั้นการกระทำโดยเฉพาะการรักษาพระบัญญัติ10ประการนั้น จริงๆแล้วพระเจ้าบอกว่าเราก็ยังต้องรักษาอยู่ เพราะในพระบัญญัติ10ประการนั้นนะคะ เราสามารถที่จะรักพระเจ้านะคะ ด้วยสุดจิตสุดใจได้ และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองได้ ดังนั้นยอห์น 17 ข้อ 2 ถึง 3 นี้ เมื่อท่านทั้งหลายอ่านและไม่เข้าใจนะคะ ก็ให้ไปศึกษามากขึ้นในพระคัมภีร์ จริงๆแล้วพระคัมภีร์นี้เราศึกษาทั้งชีวิตเราก็ไม่จบนะคะ เพราะว่ามีความหมายที่เป็นความหมายทางด้านจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แต่แกน x กับแกน y แต่มีแกน z ด้วยนะคะ ดังนั้นความลึกของความเข้าใจของพระคัมภีร์นี้จะต้องใช้เวลา ดังนั้นก็เชิญชวนให้พี่น้องเริ่มที่จะศึกษาและหันกลับใจ มารู้จักพระเจ้าที่ทรงสร้างมนุษย์และทุกสิ่งทุกอย่างที่รอบตัวเราที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ภัยพิบัติที่พระเจ้าจะนำมาทำลายนี้ ในวาระสุดท้ายก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครนอกเหนือพระเจ้าที่จะเป็นผู้ที่จะให้มันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเราก็อยากจะให้พี่น้องเตรียมตัวก่อนนะคะ ก่อนที่มันจะสาย และในวาระสุดท้ายเนี่ย คนเราอ่ะจะเป็นของพระเจ้าหรือของซาตาน ก็มีแค่สองอย่างนะคะ ไม่มีใครที่เป็นของตัวเอง ไม่มีใครที่บอกว่าเราอยู่ไปเราตายไปก็ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น จะมีแค่สองสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราจะได้ไปอยู่กับพระเจ้า หรือว่าเราจะพินาศไปกับซาตานนะคะ หลังจากที่ชีวิตลมปราณนี้เราหายดับสูญไป ดังนั้นเรามาดูนะคะว่า ผู้หญิงหรือว่าคริสตจักรของพระองค์เนี่ยจะต้องมีแค่สอง ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นนะคะ คือถ้าเราเป็นของพระเจ้า เราก็คือจะเหมือนวิวรณ์12 ข้อที่ 1 วิวรณ์12 ข้อที่ 1 บอกว่ามีการมหัศจรรย์ใหญ่ยิ่งปรากฏในสวรรค์ คือผู้หญิงคนหนึ่ง มีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์ มีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้า และบนศีรษะมีดวงดาว12 ดวงเป็นมงกุฎ อันนี้ต้องใช้เวลานานที่จะเจาะลึกแล้วก็เอาข้อคัมภีร์อื่นๆที่จะมาศึกษานะคะ แต่ว่าที่เราเห็นนี่ทุกอย่างอ่ะคือเป็นของที่สูงส่งใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็ดวงดาวตั้ง 12 องค์ ดังนั้นเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่สูงส่งทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ คือคนที่เป็นคนดีใช่ไหมคะ และ ถ้าเราไม่ใช่เป็นคนที่เป็นคนดีในคริสตจักรของพระเจ้าเนี่ย เราอาจจะดีในสายตามนุษย์ แต่ว่าเรากลายเป็นหญิงแพทย์สยา หญิงแพทย์สยานี่คืออะไรนะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นคริสตจักรของมนุษย์ของพระเจ้าที่มีหนึ่งเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่ามีหลายนิกายนะคะ เราต้องมารวมอยู่เป็นหนึ่งเดียวภายใต้พระองค์ แต่คริสตจักรของ ซาตานนะคะ ที่อ้างตนว่าเป็นของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนที่บอกว่าเรามีพระเจ้าและพระเจ้าก็คือองค์เดียวกันหมดนั่นนะคะ คือเขาถูกรวบรวมไว้อยู่ในภายใต้ ในพระคัมภีร์วิวรณ์17 ข้อ วิวรณ์17 จะอ่านข้อ 1 ถึงข้อ 6 นะคะ วิวรณ์17 ข้อ 1 ถึงข้อ 6 นี่จะ พูดถึงหญิงแพทย์สยา คือหญิงแพทย์สยานี่ก็คือหญิงที่ล่วงประเวณี คือยังไงก็ได้กับใครก็ได้นะคะ อันนี้คืออธิบาย แต่ว่าเรามาอ่านดูว่าพระเจ้าพูด เป็นอุปมายังไงนะคะ แล้วก็ให้พี่น้องที่สนใจหรือว่าคิดว่าพระเจ้าดลใจให้ไปศึกษาก็ไปศึกษากันต่อนะคะ แล้วเราก็จะมีคลิปวิดีโออื่นๆ เพื่อที่จะอธิบายสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะ ในวิวรณ์17 นะคะ บอกว่าทูตสวรรค์องค์หนึ่งใน7องค์ที่ถือขัน7ใบนั้นมาหาข้าพเจ้า และพูดว่าเชิญมาที่นี่เถิดข้าพเจ้าจะให้ท่านดูการพิพากษา ลงโทษหญิงแพทย์สยาคนสำคัญที่นั่งอยู่บนน้ำมากหลาย น้ำนั้นก็คือประชาชนมากหลายนะคะ คือหญิงที่บรรดากษัตริย์ทั่วแผ่นดินโลกได้ล่วงประเวณีด้วย และคนทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดินโลกก็ได้มัวเมาด้วยเหล้าองุ่นแห่งการล่วงประเวณีของเธอ ทูตสวรรค์นั้นได้นำข้าพเจ้าเข้าไปในถิ่นทุรกันดารโดยพระวิญญาณ และข้าพเจ้าได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนสัตว์ร้ายสีแดงเข้ม ตัวหนึ่งซึ่งมีชื่อหลายชื่อ เป็นคำหมิ่นประมาทเต็มไปทั้งตัว มันมี7หัวและ10เขา หญิงนั้นนุ่งห่มด้วยผ้าสีม่วงและสีแดงเข้มและประดับด้วยเครื่องทองคำเพชรพลอยต่างๆ และไข่มุก หญิงนั้นถือถ้วยทองคำที่เต็มด้วยสิ่งน่าสะอิดสะเอียน และของโสโครกแห่งการล่วงประเวณีของตน และที่หน้าผากของหญิงนั้นเขียนชื่อว่า ความลึกลับบาบิโลนมหานคร แม่ของหญิงแพทย์สยาทั้งหลาย และแม่แห่งสิ่งทั้งปวงที่น่าสะอิดสะเอียนแห่งแผ่นดินโลก และข้าพเจ้าเห็นหญิงนั้นเมามายด้วยโลหิตของพวกวิสุทธิชน และโลหิตของคนทั้งหลายที่พลีชีพเพื่อเป็นพยานของพระเยซู เมื่อข้าพเจ้าเห็นหญิงนั้นแล้วข้าพเจ้าก็อัศจรรย์ใจยิ่งนัก เราทราบไหมคะว่าพระบัญญัติ10ประการที่พระเจ้าบอกให้ว่าเราว่าอย่าทำนะคะ อย่าฆ่า อย่าโลภ อย่าล่วงประเวณี อย่า พูดเท็จอะไรพวกนี้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมาอยู่ภายใต้ หญิงแพทย์สยานี้นะคะและทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความลับของเราที่ไม่ดีนะคะคือเราไม่ได้เป็นคริสตจักรของพระเจ้านั่นเองดังนั้นเราก็จะต้องหันมากลับใจใหม่และทำไมทูตสวรรค์ถึงมาให้ยอนเห็นเป็นอุปมาและทำไมในยุคนี้นะคะทูตสวรรค์ก็จะต้องมาเปิดเผยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ในยุคนี้คืออะไรนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตีความสิ่ง ต่างๆเหล่านี้เองได้อย่างเช่นในคลิปวิดีโออันก่อนที่ได้ยกตัวอย่างข้อพระคัมภีร์ที่พระเจ้าพูดว่า สิ่งต่างๆที่เขียนเนี่ยเขาไม่ได้เขียนด้วยความคิดของเขาเองนะคะศาสดาพยากรณ์เขียนด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นำดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็นำทูตสวรรค์มาเปิดเผยให้เราในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวาระนี้ด้วยนะคะ ใกล้จบแล้วนะคะอีกไม่กี่ข้อการเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าเปรียบเทียบให้เรานะคะว่าทำไมพระเจ้าพูดอะไรแล้วเราไม่ฟังเลยเราไม่ทำตามที่พระองค์พูดเลยก็เหมือนกับ ข้อพระคัมภีร์นี้นะคะลูกา 7:31 และ 32พระองค์บอกว่าและองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเหตุฉะนั้นเราจะเปรียบคนยุคนี้เหมือนกับอะไรดี และเขาเหมือนอะไร เปรียบเหมือนเด็กนั่งที่กลางตลาดร้องแก่เพื่อนว่าพวกฉันได้เป่าปี่ให้พวกเธอและเธอไม่ได้เต้นรำพวกฉันได้พิลาปร่ำไห้ให้แก่พวกเธอและพวกเธอไม่ได้ร้องไห้ คือ หญิงแพทย์สยามเนี่ยเอาอะไรมาให้เราทำบอกให้เราเต้นรำเราก็เต้นเราก็ทำแต่พระเจ้าบอกให้เราทำนู่นทำนี่เราก็ไม่ไปทำให้พระองค์ให้เราเปลี่ยนอุปนิสัยของตัวเองให้เป็นคนดีให้เราละทิ้งสิ่งที่ชั่วร้ายที่เราทำเราก็ไม่ทำนะคะในข้อพระคัมภีร์นี้คือยุคคนยุคสุดท้ายนี่ทำตามใจตัวเองเยอะดังนั้น ในมัทธิว 16 ข้อ 18 นะคะมัทธิวบอกว่าเขียนตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจให้มัทธิวนะคะ เขียนว่าฝ่ายเราบอกท่านด้วยว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และประตูแห่งนรกจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นก็หาไม่ได้ อันนี้จริงๆมันมีข้อคัมภีร์หลายข้อคัมภีร์นะคะแต่ว่าอะไรคือคริสตจักรที่ เปโตร และเปโตรนี่และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราคือคริสตจักรของพระเจ้าทุกยุคนะคะไม่ว่าจะเป็นยุคโมเสสหรืออะไรเขาจะมีศาสดาพยากรณ์คือผู้ที่ติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าได้ที่จะนำพา เขาให้เดินไปตามทางที่พระเจ้า ทรงนำนะคะแต่คริสตจักรทุกวันนี้เราอยากจะตั้งคริสตจักรเราก็ไปสร้างโบสถ์แล้วเราก็ตั้งตัวเองเป็น หัวหน้าของคริสตจักรนั้นแล้วเราก็เทศอะไรตามใจชอบแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าจะส่ง จะเลือกมนุษย์คนหนึ่ง เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ที่สามารถที่จะดำเนิน เอาข่าวของพระองค์ที่พระองค์ให้นิมิตและเอา ให้เห็นทูตสวรรค์แล้วก็ให้เอาสิ่งต่างๆที่พระองค์อยากจะให้เราขับเคลื่อนเนี่ยให้เราได้สามารถกระทำตามนั้นได้เหมือนสมัยที่ มีศาสดาพยากรณ์อยู่นะคะดังนั้นก็ต่อเนื่องมาจาก สมัยยุคของพระเยซูนะคะจนมาถึงยุคของนางเอเลนจีไวท์ที่ได้รับนิมิตและก็เขียนหนังสือมากมายจนทุกวันนี้ คนที่ติดตามหนังสือและนิมิตของเอเลนจีไวท์เขาก็มีอายุยืนยาวไปจนถึง100 กว่าปีนะคะทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ก็ มีอายุมากที่สุดในโลกก็คือ 70,000 กว่าคนและคนเหล่านี้นะคะ ก็จะสุขภาพแข็งแรงดีอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่พระเจ้าให้เราเห็นว่าพระองค์สถิตอยู่กับเรานะคะก็คือเราก็ได้พระพรที่มีชีวิตยืนนานดังนั้น ในวาระสุดท้ายนี้พระเจ้าก็ได้ส่งสัญญาณมาให้เราเห็นอีกว่าถ้าใครไม่ทำตามพระองค์พระองค์ก็จะ ทำลายนะคะให้เป็นการทำลายโดยโคโรนาโดยการติดเชื้อโคโรนา แม้จะมีข่าวมาว่าถ้าคุณไม่ทานเนื้อสัตว์เพื่อที่จะลด ความเสี่ยงในการติดเชื้อโคโรนาแต่ถ้าคุณไม่หันหาพระเจ้านะคะพระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะปกป้องคุณได้นะคะเพราะว่าภัยพิบัติ7ประการเมื่อกี้ที่เราได้อ่านใน ข้อที่ เกี่ยวกับหญิงแพทย์สยาใช่ไหมคะว่า มีทูตสวรรค์ที่องค์หนึ่งที่ถือขัน7ใบนั้นน่ะมานั่นนะคะคือตอนเนี้ยทูตสวรรค์ที่กำลังมาบอกข่าวเราเนี่ยก็บอกว่าภัยพิบัติ7ประการนั้นก็กำลังจะมาต่อเนื่องกันเข้าไปจากโคโรนาเลยนะคะดังนั้นพี่น้องทั้งหลายก็ เลือกนะคะว่าเราจะเป็นคริสตจักรของพระเจ้าหรือว่าเราจะเป็นคริสตจักรของซาตานถ้าเราอยากจะเป็นคริสตจักรของพระเจ้าเราก็จะต้องแสวงหาว่าพระองค์กำลังนำอยู่ที่ไหนนะคะและเราก็มาเข้าใต้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะใต้ร่มเดียวกัน ข้อสุดท้ายนะคะก็ขอให้2โครินธ์ 13ข้อ11ที่เปาโลได้เขียนไว้เนี่ยอยู่ในใจเรานะคะว่าคำสอนของพระเจ้าผ่านเปาโล2โครินธ์ 13ข้อ11นี่บอกว่าในที่สุดนี้พี่น้องทั้งหลายขอลาก่อน ท่านจงปรับปรุงตัวให้ดีจงมีกำลังใจอันดีจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจงอยู่ร่วมกันอย่างสันติและพระเจ้าแห่งความรักและสันติสุขจะทรงสถิตอยู่กับท่าน การอยู่อย่างสันติในวาระสุดท้ายนี้นะคะพระคริสต์เทียมเทศหรือซาตานก็มาในรูปแบบเดียวกันค่ะเขาจะรวบรวมคนทั้งโลกนี้มาอยู่ภายใต้การสันติแต่จะไม่อยู่ภายใต้พระคำหรือว่าพระบัญญัติของพระเจ้าดังนั้นเราจะสามารถแยกแยะได้ว่าใครเป็นวิสุทธิชนหรือว่าพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่ก็คือคนกลุ่มคนนั้นนอกเหนือจากจะอยู่อย่างสันติแล้วก็มีความรักคือจะต้องรักษาพระบัญญัติของพระองค์นะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณที่พี่น้องดูแล้วก็ขอให้พระเจ้าอวยพรแล้วก็ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถทำงานในจิตใจของทุกคนได้ขอให้ทุกคน อธิษฐานแล้วก็ศึกษาเพื่อที่พระองค์จะได้นำทุกๆคนไปสู่สวรรค์และมีชีวิตนิรันดรได้ค่ะขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ